มาติดตามข่าวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กันบ้างนะคะ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้ค่ะ ซึ่งคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนนะคะ โจมตีสถานีตำรวจภูธรจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้ได้เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยาวยิงใส่สถานีตำรวจภูธรจะแนะหมู่สามตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส โดยคนร้ายค่ะได้ยิงใส่ป้อมรักษาการประตูทางเข้าอำเภอจะแนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นัด โดยเจ้าหน้าที่ทหารอสและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จะแนะได้ทำการยิงตอบโต้ประมาณ สิบห้า นาที จนคนร้ายได้ล่าถอยหนีไปค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จะแนะได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนหนึ่งนายและเสียชีวิตหนึ่งนายทราบชื่อคือสิบตำรวจเอกอับดุลเลาะห์มะกาเซงผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจะแนะอายุ สามสิบ ปี ถูกยิงที่บริเวณศีรษะและอกขวาเสียชีวิตและสิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจะแนะได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลจากกระสุนที่หน้าอกขวาทะลุหลังเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจะแนะเป็นการด่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบค่ะ
ค่ะภายหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นเส้นทางตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อติดตามตัวคนร้ายสร้างความปลอดภัยและยกระดับมาตรการคุมเข้มป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ทางด้านของพันตำรวจโทสัญญาจันดำสารวัตรเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเตรียมเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุส่วนจะเป็นการกราดยิงหรือซุ่มยิงขอตรวจสอบก่อนนะคะส่วนเส้นทางบริเวณหน้าสภ.จะแนะให้ประชาชนใช้สัญจรตามปกติพร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลพื้นที่หากพบเห็นสิ่งผิดปกติบุคคลต้องสงสัยแจ้งได้ที่สายด่วนโทร หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ด้านว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้มอบหมายให้นายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่อำเภอจะแนะติดตามสถานการณ์พร้อมพูดคุยสอบถามอาการผู้บาดเจ็บสิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์ซึ่งได้ถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อีกทั้งมอบหมายให้หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นผู้ดูแลเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างใกล้ชิดสำหรับจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะห์มะกาเซงค่ะผู้เสียชีวิตก็มีบุตรชายอายุห้าขวบและปัจจุบันภรรยาตั้งครรภ์สามเดือนโดยกำหนดการพิธีฝังศพนะคะจัดขึ้นที่คูโบมือราเอฟหมู่สองตำบลกะลีซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ